สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับร้าน M Japan 2021 นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะรถบรรทุกทางการเกษตรนะคะ เนื่องจากห่างหายไปนานนะคะ รถคันนี้เราได้มีการโพสต์วิดีโอสั้นให้ชมแล้วนะคะ ก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็สนใจแล้วก็ทักสอบถามเพิ่มเติมมาในไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิดีโอเต็มไปพร้อม ๆ กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถบรรทุกทางการเกษตรนะคะ ญี่ปุ่นมือสองนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับเครื่อง Mitsubishi นะคะ GS 510 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะขนาด 5 แรงม้านะคะ คันนี้พิเศษยังไงนะคะ คันนี้นะคะเขาก็จะพิเศษตรงที่ 1 เลยค่ะ เขามีการแบบว่าเป็นสตาร์ท self start แล้วนะคะ เป็นสตาร์ทกุญแจค่ะ สามารถเปิดสวิตช์แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะคะ ปิดก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ แบตเขาก็จะใส่มาแบตก้อนเล็กนะคะ อยู่บริเวณใต้เบาะข้างซ้ายนะคะ ก็จะอยู่ใต้ตัวรถแบบนี้ค่ะ ไม่ได้มีเกะกะ ขวางทางเท้าใด ๆนะคะ ความพิเศษที่ 2 ของคันนี้นะคะ ก็คือเขาจะมาพร้อมกับกระบะสแตนเลสนะคะ เป็นกระบะ อย่างสวยเลยค่ะ เนื่องจากแบบ มันไม่ได้มีมาง่ายๆนะคะ เพราะว่าปกติร้านที่ทั่วไปค่ะก็จะเป็นกระบะเหล็กธรรมดานะคะ อันนี้จะเป็นสีเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นสีสแตนเลสเดิมๆเลยค่ะ แต่ว่าโครงเขานะคะ ก็ยังจะทำมาจากเหล็กอยู่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อธรรมดาค่ะ จะมี 3 ล้อนะคะ 1 ล้อหน้านะคะ ก็จะเป็นล้อเล็กนะคะ ด้านหน้าแล้วก็จะเป็น 2 ล้อหลังนะคะ ก็จะเป็นล้อค่อนข้างหนาค่ะ เดี๋ยวเราสภาพล้อก็ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับเกียร์นะคะ ก็ 3 เกียร์เดินหน้าค่ะ speed ได้ 3 speed นะคะ แล้วก็ 1 เกียร์ถอยหลังค่ะ มี ถอยหลัง เข้าเกียร์ง่ายนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ เหมาะสำหรับแบบว่า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หารถไปใช้ในการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกปุ๋ยบรรทุก พืชผลทางการเกษตรนะคะ เนื่องจากบางท่านนะคะ ก็บริเวณเข้าไร่เข้านานะคะ ถนนคับแคบนะคะ รถเข้าไปลำบากนะคะ ก็คันนี้กำลังดีค่ะ ความกว้างเขาก็จะอยู่ประมาณ 1 เมตรนิดๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เบาะนั่งนะคะ ก็จะไม่มีพนักพิงหลังนะคะ จะเป็นเบาะธรรมดาค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะ อย่างอื่นได้นะคะ ต้องแบบลูกค้าไปดัดแปลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมากับ เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยค่ะเขาก็จะเราก็จะนั่งแล้วก็บังคับตรงนี้ค่ะ สำหรับท้ายนะคะเขาก็จะสามารถถอดออกนะคะ ถอดออกได้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณสลักอยู่ทางด้านนี้นะคะ ซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นกระโปรงเปิดนะคะ เหมือนรถบรรทุกบ้านเราเลยค่ะ ก็จะถอดง่ายค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าเวลาแบบขนถ้าเราขนของเยอะๆมันจะเอาลงลำบากอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็อยากจะเปิดโล่งไปเลย แล้วก็ถอดไว้ได้ค่ะ แล้วก็มาใส่ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่สามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะคะ เนื่องจากแบบว่าเป็นราคา ค่อนข้างอาจจะลูกค้าหลายๆท่านจะบอกว่ามันราคาแพงจังเลย อันนี้มันก็ อยู่ที่หลายๆคอนะคะ ราคาเราได้มาถูกเราก็ขายถูกเราได้มาแพงเราก็ขายแพงนะคะ เพราะว่ากระบะสแตนเลสมันก็ไม่ได้มาง่ายๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเขาก็จะเปิดได้แค่ทางด้านหลังด้านท้ายอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถเปิดข้างได้นะคะ ดัมไฮดรอลิกค่ะดัมง่ายค่ะ ขึ้นลงง่ายแบบ ใช้ได้แบบสบายๆเลยค่ะรถยังสภาพโอเคอยู่นะคะ อาจจะสีมันอาจจะ เปลี่ยนไปบ้างตามสภาพการใช้งานนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นสินค้ามือสองนะคะ อันนี้เรารีวิวเดิมๆเลยนะคะรถใช้งานได้ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้มีการแบบให้ลูกค้าไปแล้วไปซ่อมเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากนอกจากเสียว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไหล่ต่างๆนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถไปทำเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ได้ที่ LINE แอด เป็น ID นะคะ 0807750148 ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมแบบ ดัมกันนะคะ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นดัมไฮดรอลิกค่ะ อยู่บริเวณทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะดัมขึ้นลงแบบนี้ค่ะ ดัมง่ายๆสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมีวิดีโอสาธิตการใช้งานด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่นะคะที่สงสัยว่ามันได้บรรทุกได้ประมาณกี่โลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าตามมาตรฐานญี่ปุ่นเลยเขาได้500ค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่อง5แรงนะคะ ก็จะ1แรงต่อประมาณ100กิโลกรัมนะคะ ก็จะได้ประมาณ500ค่ะ แต่ว่าอันนี้ที่สาธิตนะคะ มันก็อาจจะเกินมานิดหน่อยค่ะ ถ้าเกินไปแบบประมาณ200-300เนี่ยอาจจะได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกินไปแบบเป็นตันอย่างเงี้ยไม่แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้รถเรานะคะ เสื่อมสภาพเร็วด้วยนะคะ แล้วก็ ทำให้การใช้งานนะคะ มันก็จะลดระยะเวลาลงมาอีกค่ะ อันนี้ก็แนะนำให้ใช้แบบ ปกติดีกว่านะคะ ก็บรรทุกปุ๋ยบรรทุกอะไรได้ปกติค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะบรรทุกมาประมาณ1ตันเลยนะคะ ประมาณเกือบตันนะคะ มันก็จะดัมขึ้นยากนิดนึงนะคะ ก็ต้องเอาออกก่อนนะคะ เพราะมันเป็นดัม ถ้าเป็นตัวดัมเลยเนี่ย มันจะใช้ได้แบบประมาณไม่เกิน700นะคะ เท่าที่เราแบบเทสระบบดูนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็สนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ รอบเรือ เข้าไทยประมาณปลายเมษาถึงต้นพฤษภาค่ะ ถ้ามีลูกค้าแบบว่าจองสินค้าตู้เต็มเร็วกว่านั้นนะคะ เราก็จะออกเร็วกว่านั้นค่ะ แต่ว่าอันนี้กำหนดก็อยู่ที่ไม่เกินเดือนพฤษภาคมค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ทางเราก็มีเพจด้วยนะคะ เป็นชื่อเพจชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยค่ะ M Japan 2021 นะคะ ยังไงก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
じゃあ、ちょっと待って。ストップ欲しい？
うん、大丈夫。
スタート。